สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นามานำเสนอรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น REVO Smart Cab นะคะ หน้าหล่อมากๆเลยนะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถสวยไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แม็กเวลหล่อๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Smart Cab นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังมีกันชนท้ายพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ คันนี้หล่อมากและพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันเลยนะคะ Revo เครื่อง สองจุดสี่ คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมด ห้า เกียร์นะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยจ้า สำหรับห้องเครื่องของ Revo สองจุดสี่ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ คันหน้านะคะ เดิมๆหมดเลย รถรับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ มอกและแผ่นเพจนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยจ้า สำหรับ Revo นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัว J เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถสวยไมล์น้อยนะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ย้ำนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สำหรับรถ Revo นะคะ ของทางโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ มีให้กับคุณลูกค้าเลือกหลายคันหลายรุ่นหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า เกียร์ หก เกียร์ มีหลายรุ่นหลายสไตล์เลยนะคะ แนะนำที่เราเลยนะคะ รถบ้านสมชายนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ อย่าลืมนะคะ ออกรถกับรถบ้านสมชายนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าอีกมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถสามารถวิดีโอคอลดูรถได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถได้เช่นเดียวกันนะคะ ทางเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นให้กับคุณลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้กับนารถบ้านสมชายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ